สองท่านก็ได้ค่ะ เป็นตัวแทนพูดทีละท่าน
อาจารย์ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ ก็ ผม จริงๆผมเป็นโควิดเมื่อปีที่แล้วเนาะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ ก็ ตอนนั้นก็รักษาตามอาการที่โรงพยาบาลนะครับ ก็รักษาจนหายเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ก็คือ อาการก็หายเป็นปกติ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยปกติก็คือการนอนมากกว่า ก็คือนอนแล้วอยากนอนอีก นอนแล้วไม่อิ่ม แล้วก็เรื่องของการหายใจเนาะที่จะมีปัญหาว่า เราเหมือนออกกำลังกายครับ แต่หายใจได้ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอาการปกติ เพราะว่าก็ทราบว่าเหมือนมันเป็นกันทั้งหมดอะ คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทิ้งระยะมาจนประมาณเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว 2 เดือนที่แล้วเนี่ยครับ ก็ทางหมอรังสิตเองก็มีเนี่ยครับ มีสารสกัดตัวนี้อยู่อะไรเงี้ย ก็คิดว่าตัว ก็ลองดูอะไรเงี้ยครับ ลองทานดู ก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตั้งแต่วันแรก การนอนเปลี่ยนไปนะฮะ รูปแบบของการ ใช้ชีวิตเปลี่ยนไป ก็คือการหายใจกลับมาดีขึ้นตามปกติขึ้น การนอนเนี่ยเรารู้สึกว่าการนอนรู้สึกมัน เขาเรียกว่าอะไร แต่ก่อนเราอาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดาเนาะ การตื่นขึ้นมาแล้วอยากนอนต่อ แต่พอทาน ตัวนี้เนี่ยก็คือตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นเลย แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ทั้งวัน ถึงแม้จะนอนดึกตีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ตามอะไรเงี้ยฮะ พอตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกสดชื่น แล้วก็ใช้ชีวิตได้สบายมาก วันนี้ก็ตื่นก่อน6 โมงทุกวันเลยครับ
อันนี้ขอตัวแทนของที่บ้านที่ติด6ท่านนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ คือเป็นตัวแทนของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็หลานที่บ้านติดทั้งหมด6ท่านค่ะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาช่วยรักษาคือพ่อกับแม่ไปโรงพยาบาลรักษาตามอาการได้ยาฟาริมาได้ยาลดน้ำมูกได้ยาขับเสมหะค่ะแต่ด้วยความเรากินยาตามอาการแล้วไม่มี อาการไม่ดีขึ้นก็เลยติดต่อที่มหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อได้รับตัวนี้มารักษา ประมาณ3วันค่ะอาการที่เป็นหายค่ะเหลือขีดเดียวแล้วก็ไม่มีการ อาการลองโควิดเกิดขึ้นทั้ง6คนค่ะใช้ชีวิตได้ตามปกติเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในครอบครัวที่เราได้รับจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเรียบร้อยค่ะ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ